ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
การอีกหนึ่งท่านที่ใช้ฟอร์ดจริงๆมากับเราด้วยวันนี้นะคะ
ครับผมใช่ครับ
ก็รายละเอียดยังไงนะถ้าใครอยากเห็นพี่แพทริกรีวิวก็ต้องรอดูให้จบไลฟ์นะคะ แต่ก่อนจะไปดูรถเขามีของแจกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เราเล่นเกมเลยไหมคะ อ๋อใช่คือกติกาสำหรับใครที่จะเล่นเกมนะคะ
กด follow
ทุกคนจะต้องกด follow ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครที่ดูไลฟ์อยู่นะคะ ไปกด follow ที่หน้าโปรไฟล์ไว้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบถูกแล้วเป็นผู้โชคดีเนี่ยอาจจะโดนสละสิทธิ์ถ้าเกิดว่าไม่กด follow นะถ้าอยากได้รางวัลเนี่ยต้องกด
อ่าฮะ
follow ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมีเกมมาให้เล่นเยอะมาก แล้วก็มีของรางวัลเขาบอกมีเสื้อ มีหมวกมีร่ม
นี่
เออ
เฮ้ยมีเขียน Raptor ด้วยเอ้ยผมอยากได้อ่ะ ต้องเล่นเกมผมเล่นด้วยได้ปะ
ต้องทายไม่พี่แพทริกต้องเล่นเกมกับเบสด้วย เพราะว่านอกจากทุกคนจะต้องทายให้ถูกแล้ว คนข้างๆนี้ก็ต้องทายให้ถูกว่ารู้ใจเบสจริงเปล่า
Team Ranger อ๋อเกมอะไรนะมีบอกให้เล่นอะไรนะทายใจอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าเกมนั้นไว้เกมหลัง
อ๋อ
แรกๆเราเอาเกมง่ายๆก่อน
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวพี่แพทริกไม่ถูกตั้งแต่ต้นคลิปเดี๋ยวไม่ได้จบ <laughs> ไม่ได้จบไลฟ์พอดี
<laughs> ผมว่าผมถูกหมด
ว้าโห
อะไร แฟนมันธุ์แท้อยู่แล้ว
เราเล่นเกมเลยไหมคะ
อ่ะ
กติ แจกเสื้อก่อน
แจกเสื้อก่อนเหรอ
แจกเสื้อก็คือตัวนี้ที่พี่แพทริกถืออยู่
ตัวนี้เลยปะเอา <laughs> ตัวนี้เลย
มีแจกพอปะ
เฮ้ย
10 รางวัลเลยนะ
10 รางวัล
เราจะแจกเสื้อตัวนี้นะคะ10 รางวัล เกมแรกถ้าใครดูอยู่ในนี้ วิตื่นเต้นจัง
พิมพ์ชื่อตัวเองมาตามด้วยคำว่ารักฟอร์ด
เกมแรกนะคะ ฉันชื่อเบส เธอน่ะชื่ออะไร เราต้องพูดด้วยต้องพูดสโลแกนด้วย คือกติกาคือให้ทุกคนนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองตามด้วยรักฟอร์ด เช่นเบสรักฟอร์ดแบบนี้นะคะ
ครับ
พิมพ์มาแบบยาวๆได้เลยนะเพื่อนๆ คือทุกคนอยากพิมพ์กี่ครั้งก็พิมพ์แต่ว่าต้องกด follower ก่อนนะ คือแบบว่าถ้าไม่กดเนี่ยไม่ได้รางวัลนะคะ
อ่า
กด follow ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสุ่ม10รายชื่อ โดยเดี๋ยวเบสจะสุ่มเอง
เดี๋ยวจะหาใช่ปะในนี้ใช่ปะ
หรือพี่แพทริกสุ่ม ทุกคนอยากให้ผู้ชายหรือผู้หญิงสุ่มคะ
ได้
อุ๊ยทำไมเฟรมเรามันห่างกันจังอะ
ได้ เออทำไมนั่งห่างกันยังอะ
หนูก็เพิ่งรู้ว่าทำไมพี่ไม่บอกอะคะ
ก็คือกติกา
นี่อ้าวไม่ยังไม่มีใครมา นี่ไงคุณหน่องหน่องรักฟอร์ด เอ้า หนูเห็นพี่เห็นไหมคะ น้ำผึ้งรักฟอร์ดคุณน้ำผึ้ง เฟิร์นรักฟอร์ดคุณเฟิร์นค่ะ พี่ลองอ่านไหม
น่าได้ เบสลักแพทริก <laughs> ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค เพื่อน
อะไร
อ่าโอเคไม่ใช่เหรอ
กี่ชื่อแล้วคะ กี่แล้วคะ
<laughs>
สองปะไม่อ่านไปเท่าไหร่สามปะสองอีกสักสองอีกสักห้าไปเอาจากสามอีกสาม
เอ่อ
นี่ไง
เดี๋ยวกันนะก็
เอรักฟอร์ด
เอรักปอดใช่
เฮ้ยหนูอ่านไม่ทันเลยอ่ะ
ถุงทองรักฟอร์ด
คุณถุงทองคุณถุงทอง
ถุง
อ๋ออ่านไม่ทันนะเร็วมาก
โอ้โหเร็วมากเร็วมาก
งั้นเบสขออนุญาตให้ทีมงานสุ่มให้ได้ไหมคะเพราะว่าเบสอ่านไม่ทัน
มีไหมมี
เอาไหมให้พี่ทีมงานสุ่ม มันอุ้ยทำไมคนดูเราเยอะจัง
ได้
เขินเลย หรือว่าเกมนี้มันง่ายไปไหมคะทุกคน เราเอาง่ายๆก่อนไงเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายเกมมากเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าวันนี้เรื่องราวคือเราสองคนเนี่ยคือพี่แพทริกชอบรถอยู่แล้ว
ใช่ครับ
และคือเรื่องราวคือว่าปกติพี่แพทริกชอบทำอะไรคะในรถ
ก็
หมายถึงว่าชอบรถอยู่แล้วชอบ
อ่าฮะ
คือมีฟอร์ดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รีวิวหน่อยว่าแบบใช้จริงเป็นยังไง
ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอก็ปกติแพทริกก็จะชอบแบบว่าขับไปเที่ยวใช่ไหมแบบว่าจริงๆแพทริกมีทั้งแบบ ไม่อยากจะคุยไม่เอาคุณก็รู้อยู่แล้ว
มีรุ่นไหนบ้าง ไม่รู้ค่ะหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ
เอาผมมี มัสแตงนะครับแล้วก็มีRaptor ใช่ใช่แต่ว่าแบบในแต่ละคันเนี่ยก็จะใช้ต่างกันใช่ในโอกาสที่ต่างกันอะไรเงี้ย
คือถ้าเป็นแบบว่า Mustang จะใช้ในโอกาสอะไร
มัสแตงจะวิ่งในเมืองซะมากกว่าจะแบบว่าชอบแบบว่าเออมันจะมีอารมณ์แบบขับสนุกหน่อยแบบว่าซิ่งซิ่งขึ้นทางด่วนอะไรเงี้ย
แล้ว Raptor ล่ะคะ
Raptor อะไรเงี้ยไปลุย
คุณทำเป็นเปล่า
ฮะ
ดุดัน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
แล้ว
<laughs>
แล้วอย่างเนี่ยเทศกาลก็คือจะปีใหม่แล้วอย่างหยุดยาวเนี้ยค่ะปีใหม่พี่แพทริกไปเที่ยวไหนคะ
อ่ะฮะ ครับ หยุดยาวใช่ไหมก็ ไม่เมืองนอกก็ต่างจังหวัดนะ
อ่าเมืองนอกปกติไปชอบประเทศไหนคะ
อ่า ชอบไปประเทศไหนหรอ อืมชอบไป เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เกาหลี
<laughs> ไม่ใช่หนูจะไปเที่ยวเกาหลี
เกาหลีนิดนึง
แล้วเขาแบบอยากไปด้วย ไม่ไปต่างจังหวัดเหรอคะ
ใช่นะ
ต่างจังหวัด เพราะชอบ
อยากไปเกาหลีมากกว่า
อ๋อเห็นชอบขับรถไปต่างจังหวัดไม่ไป
แต่ อ๋อใช่จริงๆอะชอบขับรถไปต่างจังหวัดด้วยแบบว่า
อ๋อ
คือยิ่งด้วย Raptor อ่ะมันแบบไปที่ไหนก็ได้อ่ะคือแบบ อยู่จะทางจะแย่เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือยางมันหนามากใช่ปะคือจะลุยจะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นเหนือลงใต้อะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ค่ะ แต่ว่าปีใหม่นี้อาจจะไม่ได้ไปต่างจังหวัดอาจจะหรือว่าเราจะขับ
อาจจะได้ไปต่างประเทศ
Raptor ไปเกาหลี
เกาหลีเลยเหรอเมื่อไหร่ถึง ตอนนี้แบบว่าฝนตกค่อนข้างหนักนะข้างนอกอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่เราก็สู้ค่ะไม่เป็นไรคนบอกว่าไม่เป็นไรพี่แพทริกพูดทุกคนอยากฟังอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร ใช่เหรออยากฟังคุยกันเปล่า
ใช่ อยากฟังพี่แพทริกอ่ะต่อ
จริงเหรอ
อ่ะหมดแล้วใช่ไหมแผนไปเที่ยวหมดยัง
ไปเที่ยวช่วงปีใหม่ใช่ไหมก็เออถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเมืองนอกก็คงแบบอาจจะใช้
หมดแล้ว
Raptor อะไรอย่างนี้ขับไปแบบว่าไปเที่ยวขับลุยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเองก็ชอบแบบว่า ชอบไปแนวแบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ลุยฝนอะไรอย่างเงี้ยได้ครับเออจริงๆแล้ว
ลุยฝน ไม่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวอ่ะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อน
อ่ะฮะ
ใช่เพราะว่าแน่นอนว่าอย่างเบสอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เตรียมอะไรมากเตรียมแค่ความสวยและหุ่นดี
เนี่ย <laughs>
มันเหลือเฟืออยู่
แต่ก็ แต่ก็ความสวย
ทุกคนเห็นข้างๆนี้ไหมคะคืออุปกรณ์ออกกำลังกายคือเบสอะออกกำลังกายพี่แพทริกออกกำลังกายไหมคะ
อ่าฮะ เอาสิครับผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ
มี ซิกแพคไหมคะ
อยากดูเหรอครับ เราเล่นเราเล่น เดี๋ยวผมจะเดี๋ยว TikTok จะปิดกั้นนะครับถอดเสื้อ
ไม่คือ เราสองคนแบบออกกำลังกายอยู่แล้วเบสก็ออกพี่แพทริกก็ออก
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่รู้ไหมว่าออกกำลังกายอ่ะคือเนี่ยปกติเราก็จะมีอุปกรณ์ออกใช่ไหมเราก็จะออกในบ้านออกในพื้นที่โล่งๆแต่ว่าทุกคนเคยออกกำลังกายในรถไหมพี่เคยไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ ไม่ค่อยนะแต่ก็มีนะสมมติว่าบางทีแบบรู้สึกว่าเรากินเยอะรู้สึกว่าอยากเล่นท้องอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่มัน ใช่ ใช่คือจะบอกว่ารถนะคะทำได้หลายอย่างมากออกกำลังกายก็ทำได้เพราะเบสเคยทำ
อ่า เหรอ
เราไปลองไหมคะเดี๋ยวเบสสาธิตให้ดู
ได้
ก่อนไปออกกำลังกายย้ำโปรเด็ดให้หน่อย
อ๋อ
หน้าโปรไฟล์หน่อย
โปรเด่นมากอ่ะ
รถทำยังไงจ๊ะ
อ่ะ <laughs> โยนก็คือลูกค้าฟอร์ดนะคะใครที่สนใจฟอร์ดเนี่ยสามารถจองฟอร์ดคือลุ้นรับฟรีอีก1คันเป็นแรปเตอร์อีก1คัน
<laughs> ใช่
บอกได้เลยว่าจองได้ในแบบว่าในMotor Expo ก็ได
มอเตอร์เอ็กซ์โปใช่
้หรือว่าในเว็บก็ได้หรือง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่นะคะสามารถเข้าไปได้เลยในโปรไฟล์นะคะหน้าโปรไฟล์ของ
อ่าฮะ
Ford Thailand Official นะคะจะมีลิงก์ให้กดหน้าโปรไฟล์กดเข้าไปลงทะเบียนนะคะจะมีเหมือนเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะคะสามารถสอบถามได้อยากให้ทุกคนกดเข้าไปสอบถามกันเยอะๆเพราะว่าเขา
ครับ
request มาว่าอยากรู้พลังด้อมเบสแพทริกว่าแบบอยากได้รถฟอร์ดเยอะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้ลูกค้าจะรู้ได้เนี่ยทุกคนต้องไปช่วยกันกดลงทะเบียนไว้ลงทะเบียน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 ให้มันแบบ
อ๋อ ใช่
หน่อยได้ไหมสอน
สอนวิธีการลงทะเบียนหน่อยครับไปเผื่อคนดูไม่รู้อะไรเงี้ย
มันไม่ยากเลยค่ะคุณแพทริกคะ
ไหนไหนสอนหน่อย
ทำไมคุณไม่พูดเลยคะ
<laughs> ก็คุณแย่งผมพูดหมดเลยอ่ะ
แหม
ผม <laughs> นั่งคิวเลยตอนนี้นี่แบบผมนั่งเป็นแบบเป็นเอ็กซ์ตร้า
อ่ะ เข้า ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะกด follow กด
ครับ
follow เสร็จแล้วเราจะมีลิงก์อุ๊ยตายแล้วมีรูปดิฉันด้วยเขินจัง
ไหนไหนไหน
อุ๊ยตายแล้วแป๊บนึงเอานี้ออกก่อนเอามันไม่ขึ้นน่ะ พี่คะ สักครู่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สักครู่นะครับ ระหว่างนี้ผมก็มาช่วยผมคิดหน่อยครับว่าปีใหม่นี้ผมจะไปเที่ยวไหนดี
นี่ได้แล้วนี่นะคะมันจะมีลิงก์ตรงนี้กดเข้าไปที่ลิงก์ปึ๊บนะคะ ง่ายมากลงทะเบียนทุกคนกรอกชื่อเบอร์โทรอะไรเงี้ยแค่นั้นเองง่ายมากค่ะนี่เขาจะมีให้กรอกชื่อเบอร์โทร แล้วก็สนใจรถคันไหนก็บอกไปนะคะแล้วก็ส่งไปนะคะส่งไปเสร็จแล้วเนี่ยกดลงทะเบียนเนาะส่งไปเสร็จแล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะคะโทรไปหาคุณหรือว่าอาจจะตอบกลับแล้วก็ลองสอบถามกันดูว่าเอ๊ะฟอร์ดเนี่ยเขามีรถรุ่นไหนบ้างที่แบบทุกคนสนใจบางคนอาจจะไม่ชอบกระบะก็เป็นแบบว่าเอ้ยเป็นแบบมัสแตงไหมหรือว่าถ้าเป็นรถครอบครัวก็เป็นอีกคันหนึ่งไหมอะไรเงี้ยถาม
ครับ อือฮึ อืม อืมเป็นรุ่นอื่นอะไรเงี้ยสปอร์ตอะไรเงี้ย เอเวอเรสต์อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ วิต้องถามผู้รู้นะคะ
เออ
วิธีง่ายๆแค่นี้อยากให้ทุกคนนะคะกดเข้าไปที่โปรไฟล์นะคะคลิกลิงก์นะคะลงทะเบียนยิ่งลงเยอะเท่าไหร่เขาจะได้เห็นพลังชาวด้อมของเรา
อ่า
ทุกคนกดหัวใจไม่พอเขาได้เท่าไหร่แล้วนะ4 ล้านหัวใจ อ่ะ ก็ขอแบบ
high score เท่าไหร่นะ high score
ฮะ
ที่นี่เท่าไหร่นะเราจะ
200,000เราชนะแล้ว
โอ้ยชิว
แต่ว่าลงทะเบียนเราจะชนะหรือเปล่าไงเพราะฉะนั้น
ๆเออใช่ใช่
ถ้าทุกคนอยากให้เราไปอีเวนต์ฟอร์ดเพื่อฟอร์ดเขาจัดอีเวนต์เราจะไปร้องเพลงคู่กันอ่ะอย่างนี้
ครับ จริงเหรอ ร้องเพลงคู่กันเหรอ
พูดไปก่อนเผื่อลูกค้าซื้อพูดไปก่อน
โอเคได้ได้โอเค
ทุกคนไปลงทะเบียนเยอะๆลงทะเบียนเยอะๆนะคะให้เขาเห็นพลังชาวด้อมของเราเผื่อเราจะได้ไปร้องเพลงในงานอีเวนต์ด้วยกันอ่ะพูดถึงเรื่องออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเราจะไปสาธิตวิธีออกกำลังกายซึ่งเดี๋ยวเบสจะสอนทุกคนเองสอนพี่แพทริกด้วย
อ่ะ ได้ ครับ อ่า
วิธีเดี๋ยวเราไปที่รถนี่เลยแรปเตอร์ไป
ได้ เอาเสื้อไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะอยากใส่เหรอคะ จะถอดใส่ตรงนี้เลยเหรอคะเว้อ
อ่ะเอ้ยตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราไป
ฮะ เราเอามุมไหนดี มุมไหนแสงสวยคะ
นู่นกัน
ขอแสงสวยๆค่ะเขาบอกมุมนี้แสงสวย ขออนุญาตฝากโทรศัพท์สักครู่ อ่ะ วิธีแรกนะคะคือก่อนที่เราจะเข้าอุ๊ย
ระวังระวังครับระวังรถเขาเป็นรอย
ไม่กลัวไม่ระวังหนูเจ็บหรอ
อ๋อเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
อ่ะข้างหลังก่อน เอาตรงไหนก่อนคะ ข้างหลังก่อนอ่ะถ้าข้างหลังก่อนต้องท่านี้เลยคืออย่างผู้ชายอย่างเงี้ยวิดพื้น
อ่า อ่า
แต่ผู้หญิงอย่างเรามันจะลงไปวิดพื้นมันก็ไม่สวยเราก็ต้องเปิดหลังรถค่ะ แล้วก็วิด
นี่คุณมีพื้นเป็นเหรอ
คุณอย่าบังก้มผมนี่ผมขอโทษ
เอ้า เอ้ย
ทำได้ปะ
โอ้โหสบายมือเดียวยังได้เลย
อ่ะ
<laughs> อ่ะสองมือก่อนสองมือ อันนี้แบบว่า
วิดพื้นไงคะ
push up
ไม่ใช่วิดพื้นเขาเรียกว่าอะไรนะวิดห
เอ้ย ไม่จะต้อง
ลังรถ
วิดท้าย
วิดท้ายรถ
เอ้ยแต่ว่าแบบ
ถ้าวิดท้ายรถ
วิดท้ายอยู่
อยากเห็นกล้ามจังเลยอะค่ะ
เอ้าไม่บอก
<laughs>
<laughs>
อ่ะประมาณนี้คือหลังรถอะเราก็สามารถแบบว่าวิดหลังรถได้เป็นท่าออกกำลังหนึ่งท่า
ใช่ครับก็แบบออกกำลังกายนี้ได้
เรา แต่ว่าข้างๆรถอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือเวลาก่อนที่เราจะขึ้นไปในรถอะ
อ่ะฮะ อืม
ก่อนที่เราจะขับรถใช่ไหม
อ่ะฮะ
บางคนแบบเอ๊ะเราต้องวอร์มก่อนหรือเปล่าหรือว่าบางคนแบบเหมือนยืนพิงรถอย่างเงี้ยมันก็สามารถเป็นท่าออกกำลังกายได้นะ
อืม พิงรถอ่ะนะ
คือใช่แล้วเราก็ย่อลงนิดนึง
อ่ะฮะ อ๋อแบบ squat อะไรอย่างเงี้ยเหรอเล่นขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือน squat ป่ะใช่แต่ว่าวิธี squat ที่ถูกต้องอ่ะคือหลังกับตรงเนี้ยเราอ่ะมันต้องตรงด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเราใช้รถเราอ่ะเป็นตัวแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไม้ให้เราแบบว่าค้ำไว้ว่าแบบเอ้ยหลังเราตรงแล้วนะยึดหลังเราไว้แล้วเราก็ย่อขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะฮะ อ่า คุณชอบ
เฮ้ยหนูเก่งอ่ะทำไมหนูเก่งอ่ะ
คุณชอบแบบว่าผู้ชายเล่นฟิตเนสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมจำได้
ไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
squat อะนะ
อย่า เอาหลังให้ตรงกับท้ายรถ
แล้วเราก็จะมาเช็ดรถกันนะครับ
นี่ใคร train ใครวะ นี่ใครเป็นเจ้าของรถวะเนี่ยใครเก่งเรื่องรถไม่ใช่เหรอเคยทำไหมเนี่ย
อะไรนะเคยดิแต่มันเหมือนมาเช็ดรถไปหน่อยวะ
ทำ รถเขาสะอาดมากค่ะคน
<laughs> อ๋อโอเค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 ได้ได้ครับ
ไม่ใช่เราไว้ดันไว้เฉยๆแต่ว่าถ้าแบบว่ารถเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จริงมาอาจจะอันนั้น
แบบมันเหมือนกับว่า save ให้หลังเราตรงเลยเงี้ยให้มันโฟกัสที่ขาอะไรอย่างเงี้ย squat
ใช่เหมือนแบบว่าใช่ ช่วยได้ และมีอีก
ท่าเนี้ยดีรู้เปล่าท่าคุณแบบปั้นปั้นก้นปั้นอะไรอย่างเงี้ยได้ท่าเนี้ย
ปั้นกด มีอยู่แล้วค่ะ
<laughs> กี่ rep
จริงๆปกติเบสทำอะเซตละประมาณ30แต่ทำเป็นแบบเป็นเซตไปสมมติ 30 3ท่านี้30ท่านั้น30อะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเซตไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติให้ทำ30ครั้งเลยเหรอคะไม่เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับโหวต
อ๋อ อ่า ให้ขับโบทว่าอะไร
ให้โหวตว่าให้พี่แพทริกทำท่าไหน
น่าจะแบบเข็นรถอะไรอย่างเงี้ย
มี ยากเกิน อย่าง
<laughs> เออ
ทุกคนอย่าลืมส่งของขวัญสติกเกอร์หัวใจนะคะ
ใช่ครับ
ท่าต่อไปคือ
ส่งมา ท่าปีนรถ
ไม่ใช่
ท่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าเราสามารถ
อ่า
แบบจ็อกกิ้งได้เบาๆนะ
อ๋อ
get ปะ
เออแต่ว่าอันเนี้ยน่ะรับน้ำหนักได้เยอะมากคือแบบพูดเลยว่าสมมติเราขึ้นมายืนกันสองคนอ่ะไอ้ตรงข้างๆเนี้ยมันแข็งแรงมาก
ใช่ใช่ใช่และอีกท่าหนึ่งค่ะสำหรับใครที่ปวดน่องเนาะขออนุญาตนะคะ
ใช่
TikTok อย่างเงี้ยคือเราสามารถแบบ ค้ำน่องยืดขาได้มันจะช่วยเรื่องของน่องได้
อ๋อยืดยืดขายืดยืดตรงนี้เออ ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเบสเคยทำเวลาขึ้นรถจริงๆคือเบสจะแบบยืดไปยืดมามันจะช่วยให้แบบน่องเราไม่ตึงเลย
ยืด อืมอืมใช่ใช่
แล้วการยืดน่องอ่ะทำช่วยให้ขาเรียวด้วย
อืม
สำหรับใครที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆอย่างเบสใส่ส้นสูงบ่อยออกงานใช่ปะ
ครับ
น่องมันจะแข็งเพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้แบบน่องเราไม่เป็นก้อนอ่ะเราต้องยืด
อืม อืม
เรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกวันอะไรเงี้ย
อ่า
เฮ้ย
คุณบ้านคุณนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยแบบว่ายืดบ่อยอยู่แล้ว
แน่นอน
แน่นอนครับ
และอีกท่าหนึ่ง เอาตรงนี้แล้วกันเราจะได้ปรับเบาะได้
ได้ครับ เอามา
คือเราเข้าไป
อันนี้คือให้คุณผู้หญิงเขาแบบว่าสอนวิธีการ workout เลยนะสอนวิธีการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่มาสอน
ว้ายไม่เกินนี่แหละดีแล้วเดี๋ยวผมไปขึ้นฝั่ง นู้นกัน
sit up ไหม sit up
มาเด็ด
อันนี้คือ sit up ทุกคนมัน sit up ได้ ทุกคนเบลอุตส่าห์สาธิตให้ทุกคนไปใช้ได้เหมือนเด็กเล่นรถอะไรล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมอยากรู้เหมือนกัน
อะไรอะ
นี่ปกติคุณยังไม่เคยนั่ง Raptor เลยนี่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่เคยนั่งมาแซง
เดี๋ยวไปบอกเขา เดี๋ยวไม่มีใครรู้อ่ะเรามาเรื่องของ sit up
<laughs>
นี่ปรับเบาะใช่ปะแล้วก็ sit ได้
อ่า
แต่อีกวิธีหนึ่งนะถ้าสมมติว่าใครที่แบบอุ๊ยเราจะมาปรับเบาะซิทยังไงอ่ะเราก็ปรับเบาะขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งเบสทำ
เอ้ยเพิ่ง เคยลองเอนแบบเอนเบาะใน Raptor นี่แบบนอนสบายนะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ